สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกเดือนฉายมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ สามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวนะคะเก้าเซนติเมตรค่ะ ได้เก้าเซนติเมตรแล้วพับลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ ต่อมานะคะก็เอาเส้นที่สองค่ะ จับนะคะตรงรอยพับปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ สามนะคะ จับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นนะคะ เอาไว้ด้านบนเสมอเอามาคล้องนะคะ เส้นที่สอง สี่ค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ จากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ จากทางซ้ายสอดมานะคะทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เริ่มจากเส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ ให้พับกลับลงมาค่ะ หลังจากนั้นให้บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นจะชี้ออกมาทางซ้าย เราดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนค่ะ ให้พับกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นริบบิ้นจะชี้ออกมาทางซ้ายค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นสีแดงหลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ กลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มจากเส้นสีเหลือง เอาสีแดงหลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ มาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นสองเส้นคู่แบบนี้นะคะ จับตั้งฐานขึ้นไปค่ะ เส้นที่เราทำอยู่คือเส้นนี้นะคะ อยู่ทางซ้ายมือ เอาเส้นนี้หลบเข้ามาข้างในค่ะ ต่อมานะคะ เส้นริบบิ้นที่เรานะคะทำอยู่ให้จับพาดมาทางขวาเป็นครั้งที่สอง ปลายริบบิ้นจะเป็นนะคะเนี่ยค่ะ ออกมาสองเส้นคู่แบบนี้นะคะ จับตั้งขึ้นไปค่ะ เส้นที่เราทำอยู่คือเส้นสีเหลืองนะคะ เอาสีแดงหลบเข้ามาข้างในค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่เราทำอยู่นะคะ พาดเฉียงมานะคะ ทางขวามือนะคะ เป็นครั้งที่สามค่ะ หลังจากนั้นจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ให้ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ เส้นที่เราทำอยู่นะคะ ก็คือเส้นด้านบนสุด เอาสามเส้นนี้หลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ ที่ชี้นะคะ ขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ ให้จับปลายริบบิ้นนะคะ มาทางขวาค่ะ แล้วก็ม้วนเข้ามาด้านในค่ะ หนึ่งรอบค่ะ นี่ค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีแดงนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ ค่ะ ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่สองค่ะ เส้นสีแดงนะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ จับขึ้นไปแล้วนะคะ เส้นสีแดงนะคะ คือเส้นที่อยู่ด้านบนสุด คือเส้นที่เราจะทำต่อมา เอาสองเส้นนี้หลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ เรานำกลับมาทางขวามือนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ จะชี้ออกมาด้านนอกค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่สามนะคะ คือเส้นนี้ค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุด จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนให้จับมาทางขวามือค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงกลีบดอกสีแดงค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายเส้นสีแดงนะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ พับมาทางขวานะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นสีเหลืองนะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ ให้เรานำกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงกลีบดอกนะคะ สีเหลืองค่ะ สอดเข้าไปค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะ จะมาออกตรงกลีบดอกสีเหลืองนี่นะคะ ดึงออกมาค่ะ ก่อนดึงนะคะ ให้เอานิ้วกดไปที่กลีบดอกสีเหลืองก่อนนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราค่ะ จับขึ้นมาด้านบนค่ะ สอดลงไปค่ะ เส้นริบบิ้นออกมาแล้วนะคะ ตรงกลีบดอกสีแดงค่ะ เอามือกดกลีบดอกสีแดงไว้นะคะ ก่อนดึงค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ เส้นสีเหลืองนะคะ ชี้เข้าหาตัวเรา ให้นำกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ก่อนที่จะดึงนะคะ ให้นำนิ้วกดกลีบดอกนี้ไว้ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราค่ะ จับขึ้นมาด้านบนค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐาน นี่ค่ะ ดึงออกมานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวจะเริ่มทำเส้นที่ชี้มาทางซ้ายมือนะคะ ให้เราจับขึ้นมาด้านบนค่ะ เราม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ฐานตรงเส้นสีแดงนะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้เส้นที่ชี้มาทางซ้ายนะคะ ให้นำกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ จับขึ้นไปด้านบนนะคะ ม้วนเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ จับขึ้นไปด้านบนนะคะ ม้วนเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ สอดลงไปค่ะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายค่ะ สอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ